น้องครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ขนมครองแครงพี่จะให้รีวิว จะให้รีวิวให้หน่อย
ได้ค่ะพี่
เดี๋ยวเปิดให้ชิมก่อน กินข้าวกันมายัง
ยังไม่ได้กินค่ะ เพิ่งเรียนเสร็จ
รสชาติ หลังจากที่ชิมไปเป็นไงบ้างครับ
หวานอร่อยค่ะ
กรอบค่ะ แล้วก็อร่อยมากค่ะ
แล้วก็เป็นน้องคิดยังไงกับบรรจุภัณฑ์
ก็รู้สึกว่ามันกระทัดรัดค่ะ
ของ เรา
สามารถเก็บไว้ได้นาน แล้วก็สามารถพกพาไปกินที่อื่นได้ด้วยค่ะ
ปุ๊กปิ๊กน่ารักค่ะ
ขอบคุณครับ
ว้าว
น้องครับพี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหม
ได้ค่ะ
รีวิวขนมให้พี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคเราลองชิมก่อนมาแต่ไหน
มาแต่เรียนค่ะ
เป็นยังไงความรู้สึก
อืม
กรอบค่ะ
เก็บ
หวานด้วย
กรอบมากเลยค่ะ
ต่อบรรจุภัณฑ์ล่ะเป็นยังไง
แพ็กเกจสวยหรูหรามากเลยค่ะ
แพ็กเกจดีค่ะ มีโลโก้น่ารักดีค่ะ
พี่ขอคืน
เอา